ครับ วันนี้ธงชัยแทรคเตอร์นะครับ มาแนะนำรถ Kubota GB หนึ่งแปดศูนย์เป็นรถค่อนข้างใหม่นะครับ หน้ายางหลังแท็กนะครับ สภาพสวยนะครับ สภาพสวย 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 ใช้งานมาน้อยมากครับ สามร้อยเจ็ดสิบ กว่าชั่วโมงนะครับ สามร้อยเจ็ดสิบ กว่าชั่วโมง ดูโรตารี่ฮะ โรตารี่สวยมาก นะ มาพร้อมดูโรตารี่ครับ ใบ โรตารี่นี้แทบจะใช้งานมานิดเดียวครับ ใบสีสีใบโรตารี่ยังติดอยู่ โรตารี่นี่น่าจะประมาณเมตรหกสิบได้ครับ เมตรหกสิบได้นะครับ อ่ะ มาฟังเสียงเครื่องกันบ้าง เอ่อ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่งเดี๋ยว เอ่อ หลายท่านสง สงสัยว่าถ้า แท็ก เอ่อหมดอายุจะเปลี่ยนจะไปนี่ที่ไหน จริงๆมันไม่จำเป็นนะครับ เปลี่ยนเป็นล้อนะครับ มันก็ดุมล้อธรรมดานะครับน็อตหกตัว ครับ ยางเบอร์ยี่สิบสองนะครับ ยางเบอร์ยี่สิบสองรถสิบแปดยางเบอร์ยี่สิบสองเปลี่ยนได้เลยนะครับ เปลี่ยนเป็นยางได้เลย ไม่ต้องเปลี่ยนแท็ก หรือว่าท่านจะใดที่สนใจอยากไปเปลี่ยนสลับกับยางก็ได้นะครับ ใช้ได้เลยนะครับ มาฟังเสียงเครื่องกันครับ รถรุ่นใหม่นะครับ ไม่ต้องเผาหัวแล้วครับ นี่เกียร์ เกียร์สองนะครับ เดินหน้าเกียร์สอง ก็เหมือนยางรถทั่วไปนะครับ ก็เหมือนยางรถทั่วไปนะครับ เกียร์สามครับ ก็เหมือนรถทั่วไปใช้ยางนะครับ ก็เหมือน เหมือนล้อยางนะครับ เหมือนล้อยาง ใช้งานเหมือนล้อยาง วิ่งเท่ากันนะ วิ่งเท่ากัน ความเร็ว รถนอกก็ส่วนใหญ่ สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ประมาณ เท่าๆกันทุกยี่ห้อครับ ไม่ต่างกันนะครับ เนี่ยเกียร์สามนะ ที่ สองพันห้าร้อย รอบ ก็ประมาณนี้ครับ ก็ประมาณนี้ นะครับ สนใจนะครับ สนใจสอบถามได้ที่ธงชัยแทรคเตอร์ ศูนย์ หก สอง สอง สี่ เก้า ห้า สอง เก้า เจ็ด ศูนย์ หก สอง สอง สี่ เก้า ห้า สอง เก้า เจ็ด ครับ สวัสดีครับ